Hello, welcome to Obe Furi Chani. Obe Furi Chani, I'm going to show Welcome to Obe Furi Chani. Welcome to Obe Furi Chani. Obe Furi Chani, I'm going to show เฮครับผมตอนนี้กำลังจะกินมะยงชิดเนี่ยมะย,งช,มยงชิดน,ะะนี่มะย,งช,มยงชิดนะครับเนี่ยจะเกะกินมะยงชิดนะครับ

Bà thịt dàn, à? người giam ở đây tay tôi giam ở đây mất chịu à? chịu thịt. chịu à, chịu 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 rồi chịu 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 เมื่อกดด่างไปนอเราดี่มาชาเาทำไมไม่รอทำไมห้องกันแบบนี้เอาทำแขกเหเฮ้ยตรนี่สร้างนี่รูปสิ่นี้เหมือนกันคนอ้ํานันกัน้งนี้เลยนี่นมัานมันไม่ต้น่งดนเคนเา่ีาเอะอะไรน

ไอ้มุนนาเรียมบัดเ่าอ่นะไอ้มุนนาเยยบ่าอาอนละมุค่า,า,า่ก็่ <laughs> หเห็<ๆ>นงต่นอง่ถึง้ละมค่ายอด่อืมอืมม่าอาา่านไอ้ม่ๆๆาอ่านเนี่ยอุอ ก็มก็เชฟเยัด <t> ต <ired> <quarto> ้องอยู่แล้เนน้าอาช้ำเนี่ยอาอะไรอา่เดินอยาต่เดิหนาไปอยู่ที่อา่ออีบาราอาเนี่ยบีอรีบานาันี้ตีจะบีจบีปบีโดราเนี่ยโดราัอะไรหมคนคัันี้เราจะได้ลาดิเน่อ You know, yên đang đều mình tham tham chân mình. Oh, đưa nữa Mình không. Hm, đưa nữa Nó nó tao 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 tất tao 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 tao

เอตนะฮะรวยลำทุกเกาะรายนี่รวยลำนาคันนี่รายงเลยเนี่ยง่าใครต้นนี่เรื่องเรืเนี่ยรวเดิมอืเดิมถวไหนฮะมึงหาาแล้วนี่ ทำให้เสเต็มเนะองสิ้นเทหลังปียองอีอัตระกามาอย่างคิด่นอนไยเนาะนไย

Hãy subscribe cho là Ghiền Mì Gõ là cũng bỏ khảo những video này dẫn anh โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วยำนะยำนะบุ๊คโอ้โหนึกอยากไม่ดีวางจอมกระซ้าเขาแต่งไม่ได้ Để nó vuông luôn. Ừ, lên để nghe view. một bác học cái một, góc, cái cái một เพือนี่ห้องคุณพื่อน 快疯了，难怪。哎，没用钱。嗯 อร่อย okay, มากครับขอบคุณครับนังรุ่นเดอยรเอาม,มาจุ่มทำมาจุ่มเดีย ใช่ไหมครับน้องเอาเลยครับโอเคครับผมขอบคุณครับ Thank you for watching p o p p e Foodie Channel นะครับผมนี่เราสองคนมากินมายองชิดกันนะครับผมขอบคุณครับโอเคโอเคขอบคุณครับ